ครับวันนี้ฝนตกหนักเลยนะครับเนี่ย ถ้าภาพจริงๆเนี่ยมันจะ มืดกว่านี้นะครับแต่ภาพกล้องนี่มันสว่างจัง ดูดิ ฝนแบบ ฝนตกหนักแล้วเนี่ย ฝนมาแล้ว ฝนตก เริ่มแรงแล้วนะครับทุกคน
25673
เริ่มมาแล้ว
743 256743
เรียบร้อย เรียบร้อย แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า